อยู่ประมาณสมุนหนึ่งได้ก็หกสามตก็หกตัวหนึ่งนั้นยิงบทันนี่ได้เลยได้ลายอยู่เฮาไปเลยได้ลายอยู่ป้ากาเะ้ีนู่นเองบางแห่งได้สิบเก้าแต้มเกือบได้ผ่านคันช่องคนแค่แนนี่รัดพี้นยวมองมามันไล่ที่พุ่นแล้วก็เ้ามาลัดทั้งนี้แล้วไปกลับมาทาิพพุน่นอีกกับไปกลับมาแล้วผ่านพื้กลับมาทิพพุ่นรัดทั้งนี้อพนันบ่อพางได้นู่นได้ก็หก คนงานบอลล็อกก็อะไร <laughs> <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าๆนี่ค่ะ15ลัดเสาคือเก่าแต่ตอนเช้ามันนี่นะรู้สึกว่าลมเลยเมื่อวานนี้บันมีลมแต่ฝนตกนิ่ๆมันนี่แหละลมใส่ที่ลมก็คือมันบ่ให้ฝนนะมันยันฝนตกแล้วมันก็มีลมอาจจะได้กลับไปลองไปลุ้นน้ำกันมื้อนี้ว่าสิมาหรือบ่มาไปติดตามขับโซนน้ำกันไปแต่ดึกๆนี่ chân thành cầu hồn เข้ามาตัวเดียวยิงบุธันมันชำ้ำนกเปายิงยิงแล้วบุธ,บธถึกยิงบุตรสาวกับลูกถึงหกตได้เก็บสามตนกอายุนกนะกเปากะไรชิ่าอีกนี่นะา,าปะปืนก่อนเขื่อนไว้หลีปืนนะี่นะนกนะนกกระโดลูกเปา มือน,นี้มากับบอพังบอพังเป็นคนจับหนกเก็บหนกเอาบอ่อพางมาเก็บนกไป็นสะโพเลยบ่หัวคนเก็บได้จากโตแล้วยิงกรหลาตโตเติบเลยคิดว่าปบ่บตำสีห้าตนี่นแหละคอกนะมุนเวียนท่านี้อยู่แต่บอ่อกาเขามันหลักแล้วมันโหแล้วเฮาเคยมามันก็บบ่กาเขามันเขา้าทางนี้ตัวหนึง่งยิงบุทันแล้วบอ่อพังมาทางนั้นตัวหนึง่ง น่าจะประมาณ2ตัวเข้ามามื้อเช้านี้ตอนนี้ทางยังแต่นกออนกกรลีวก็บ่ยิงนั่นคันว่าจําเป็นบ่มีแนวกินก็ยิงเอา 走走。 บางโตเถือบุคคลบุตกผู้ทั้งนั้นก็หอกำมุ่นเบียนบุคคลมาจากเถื่อจะกม่ได้เท่าได้เลยบอกว่าพังขึ้นมาวันนี้ก็นกลายแหงอะไรก็ตกอันกุ๊กนี่นะชิดายกหอกหมอบุคคลก็หอกกับบุคคลก็ได้ลายอยู่เลยเป็นกรรมไปเลย กเปล่าตัหวหนึ่งคือลอยเลยจักโตอ่ะนี่อสุังยังไว้พี่มาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม่ใช่าตัวเอปริบหกปู้กกรมรมใหม่แล้วก็ซีอูโต่อันยิงเอาตัวนกกระโดกกะดกับนกเปาวชวนนกอื่นหมดยิงเลยลายแห้งโตโบตกนี่ก็เป็นชิบผูว้วา่าซีอูโต้กัปืนลูกปืนเบ็ดเลยเบ็ทนี วิดเลยวันนี้ต้องไปสร้างใหม่ซื้อใหม่ชิปแปดเกนาเกียน์นะครับเลยอยโมคีพาแต่ว่าปืนบ่ลอยอันนี้คือมีองสังได้1ิบหกตัวทั้ก่อนแต่ว่าชิยูท่ายิงกระหอกกระหอกมอคันมังชิเขามาได้แล้วกระหอกหนั่งเต็มเชียอลูกปืนบ ก็ยังสิคเอาอยู่นกปอนกลายเลยตัวผู้ป่อ๋อตัวไงเลย อยู่ประมาณสักโมงหนึ่งได้กห็หกสามตัวกห็หกตัวหนึ่งนั้นยิงบุธันกห็หกยังสิเข้ามาอยู่แต่ว่าอยากเข้าแล้วคิดว่าตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงปลายแล้วรวมทั้งหมดอยูสิบเก้าแต้มมาหนิไประหวางเก็บกระหกเม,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 มื่อมากมากไปดิมีเต่วผู้มาเลยเลือกยิงต,นะตัวใหญ่เนาะมีเต่วใหญ่เบิดซึ่งซ้ำกัน กองหอกนั้นเป็นสิบคนเลยมันจะเขา้าแต่มันเข้ามาประมาณห้าหกตัวนี่ทันยิงสามตัวบ่ทันยิงสามตัวตัวกองหอกกระล้าอยู่ขันมาตนแลงนี่ก็มีสิทธิ์ขันฝลบ่ตกขันอากาศแบบนี้นะเอา้าไปไปกลับกลับกลับสวยแล้วดูปืนกระเบิดระเบิดในรหมูสุดท้าย แต่เศร้าๆอันนี้มันปับปืนลอยแบบนี้นะมีซิดเดลายอยู่ลูกปืนออมาประมาณร้อยลูกได้แต่ชิปเก่าแตมยิงเมื่อวานนี้ยิงมืาอนี้นำ้ำปับจนเหนื่อยปับหนูนี่ปับลายลูกเลยนะนี่บัตรสิทธิธ์นี่ ตวนนะันนี้เอาสูบมานำจะได้ลูกปืนมดลมกับล่มแหงมันมาชียูต่อกับบุมีลูกปืนและกับปาพางกับเฝ่าเมื่อกูกลับในเมื่อยามกลับอยากเขานำมันสวยพอ,อแห้งเลยได้ ีมงานเฮาเงียบมื้อนี้มีแต่ไม่แคนเท่านีะโอเมนไม่แคนไม่ไม่จังไ่ไม่ละแอนมีแต่ไมละแอนมาเลยเ็ดเาเือนก็ได้แล้วก็เ็ดบดมักที่สุดเบิ่งแต่ละคอน่ะเต็มเเ็ดบดแห้งเ็ดบดแก แถเฮายูนี่โนนสูงที่สุดแต่ว่าบ่ามีสัญญาณแต่ว่านโนนอยู่รุ่มนะมีสัญญาณนะงงคือกันสังเกตเท่านี้นะจะเป็นปลายผูหัวผู้จอมผูเลยคืนี้ไปการกับบ่อเลาะไปเส้นนี้ผู้วัดพุนเลยบร,ริพอ,อยังกุ้งห้ในบ่อเดือนกับบ่อพางมาการกับบริพอยัองไปเขาเบื้องหน้าแปน่นนะเคยแบบลู่วายบา่อผูก หนูพวกกระหอกนี่กินทำพื้นมันนะ, <S <S ะนบอลบอลแล้วได้สบายดีตายยังกมพวร์คือเก่ามันเห็นยังมันเห็นยังบ่มีแต่ลมแห้งลมแห้งลมอุตส่าห์นี้เนาะแมนลมแต่แ,แต่มีแดดถ้าก็ไข่แน่ได้ลมเนี่ยลมแบบพออ้อมน้ำได้ดีกว่าเมื่อวานนี้ฝนตกโอ้ยจะน้ำน้ำบ่ได้เลยวานนี้นะยันเป็นไข่นไงอดน้ำคืนนี้นะบ่เดือนเด้ นะนี่ได้เลยได้ลายอยู่เฮาไกเลยได้ลายอยู่ป้ากาเว้าพี่เ <laughs> องเอ,องบางแห่งได้ชิบเก้าแต้มเกือบได้ผ่านคันช่องคนแนนนี้รัดเรี่ยวลงมาไล่ที่พุนแล้วก็เข้ามารัดทั้งนี้แล้วไป,ไปกลับมาทาัพพุนอีกกลับไปกลับมาแล้วผ่านพื้กลับมาทีพพุนคือรัดทั้งนี้อีกประมาณทั้นี้แล้วบาเห็นเลยมันลงห้วยอีกลงมาเ<ส>บิดช<ส>่องเบิดเฮาซีคนไปทางพิษ กันเจ้าไปทางนี้หรือเปล่าเขาไปทางนี้โอเคอยู่ไปพ่อรอกผ่านผ่านกินมากนั่นดิทำนี้นี่นนเป็นทั้งขี้มันอืม,มชด้เลยผ่านแล้วผ่านเลยเอาตอนนี้กาซีฮ่าให้ยูคัวกินนี่แหละกินข้าวเทียงกิน,กนข้าวเที่ยงนีแ่แหละบริกินขาาา้าวเ้า่งทำตอนนี้คิดว่าสิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วประพังกับเพิ่นไปยากับเพิ่นต่อแต่ว่าผลงานม้นนี่กะได้ออพอกลุมอยู่กุมกิน มันกย่างเนี่นนยมาโชดมาลืมมาโคโตโตจะพังอะไรมก็จมพังวัาที่ กานในกุปันปูนกล่องกรนดปันตะกอไกรปันละไตะไกรพรกระชุดท้ากุปันใช่เใช่ไลมขางปันรู้สิดีมนแง,งานนัน้นพังไรอ่นะเนโอ้ว่พังขึ้มานแทะปาได้ยังนไง บักนูวายนูหองขาวปอกก็ฮอกจักเต่ตัวเดียวนูนูซองนูวายปกติก็ได้ได้ถึกเนาะโตถุงขาวอกบักใหญ่ก็บอกตะูอีกแล้วแลบัดนี้บ่เลาะเสียสองคนเฮาเสียให้เจ้าเสียแล้วจปวมคือเก่ามาบ่พังนี่สแต่บน้ําบัดนี้แมลงลงนพ่นนบ่พังได้นูได้ก็อกคนงานบ่เลาะเือนแล้วบ่ได้หยังมื้อนี้นี่ก็ได้นก เร็วตัวนึงเบิดเพิ่งกินแล้วเพิ่งได้ตัวนึงก็กินเบิดเหมือนว่ากินข้าวไปแช่กินยังก็ไปแช่บ้านนกกินเบิดเลยมืัอนี้ใช้โทษเขานะให้เขาคั่วเขานอนพักผ่อนก็ได้เขาได้แล้วเขามีผลงานแล้ว้เขากินแจ่วก็ได้เนาะเมนนึกจะไปเจียนตรนไหนนะกระชุ่มบุรีบุรีกมว่ากมจัน มันเ mmm, um> uh um> uh> uh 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 ั็นหับเดนอยู่เดินเงียเงียครับให้บรูฮบรูฮกงบมขนาจุเบินลทั้งำแจวกินเข่าก่อนปั้นเข่าโบวเลยคดีนี้ยังไม่จบ

เดไปกินนิดย้ายชาแนลแต่ว่าปิ้งแบบปิ้งแบบนี้เลยมันยังขาดลอยมาให้เหรอกำลังเนื่องเลย จ,าจ,าจ,าจามาเด้อพี่น้องเอ้ยมามามาจุดชมังปลายเลาะกินครั้งแรกแบบนี้นลกคนเรียบร้อยข้าก็มาย่างไผ่ห้มันชุบเราต้องไปใส่เราต้องไปคั่วมันนี

ตัะจายออกว่าจตทำไมอุ่นไม่นัดรวมฮะรวงปานมือร <c oughs> วงปานมือกันนะมาดูบอลอีกาวดาดูใช่บอลอะตาแล้วบ้าคักมานน่อิ่ม กินเข่าอิ่มเรร่อยแล้วก็มาคววก็หอกโควนูไว้ชวนที่บทันได้กินกินกหอกสองตัวสี่คนเนี่ยป้าขักอะไรเขากินแบบนี้คือคือกันกับเขาพิินปลาพวกปลาเผาพวกปลาที่ว่าเขาโบทันใส่ลักษณะคือแบบเขาได้ปลามาแล้วเขาทาเกลือแล้วก็มาปีงเลยแล้วก็ค่อยแบบค่อยปีงค่อยย่างให้มันสุกในสุกนอกแบบนี้นะเวลาเขากินมันชีนมันนุ่มมันคัก ถ้าว่าเอาใส่เอาครัวเอาเครื่องไหนเครื่องยังออกมันเลยมันคันแห้งก็มันแห้งโผด่นะทางในมันจะบนุ่มลองเห็ดดุมพี่น้องไทยที่ว่ามนออกปลาคือกันลองเห็ดสูดี้นั่นเห็ดได้แต่ก็หอกไดคันถ้า้าพวกหนูพวกหนูพวกนี้มันคิวกหอกนี่บุมมีคิวบุมีกินยังกินแสบลองบังลองบังอันนี้กะไคกับทีมงานแต่ละเถือเขาพาเห็ดก็เลยกินนำขจ้าเออกระคักคือกันแต่ว่าต้องมันชุกด้ย ใส่โทษคนโรม,มาณมาหนเม,มากินแล้วค,ครับพ่อคอนสชวนพวกที่อันบราย,ยั่งนี่ต้องปั๊มไม่ต้องใส่โทษให้ควรนกควรนูต่อแตอชิ้นแล้วแล้วควรควรแล้วก็มาปีงไว้พอได้กินแรงแต่ว่านอน,นี่ภายนอนแบบรับบัตรทุกคนนี่ปีงไว้ยันเบลือแล้วมากินเลือ วันนี้อากาศกะสัมนีพุ่ีคักลมกะคอยแหงบ้านดและอากาศก็โบหอนเกินไปและกะบนหนาวเกินไปพอดีเหมาะกื้งกิงกิ้งนอนตาชงเธอนกงกิงเลิงเล็กยนีย่อมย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 หอมเต็มทุ คัวนกคัวนูคัวกระหอกไวปิงไว้ว่าขันเขาปะไว้นี่อีกมือหนึ่งทรงเขากับพอดีมันเน่าก่อนเขาตอนเด้ครัวไว้มีการเห็นอาหารอยู่ป่าเวลาเขาอยู่ปานี่เขาได้อาหารแล้วเขาต้องหูจักถนอมอาหารบให้มันเน่าบให้มันเสียคือขาปีิงไว้หรือว่าเห็นแห้งไว้กันว่าเด่น ว่าเอาได้อาหารเขาถนอมดีคนเพื่อนเขาก็ได้กินแซรบ เพิ่มีเพิ่มเกลือนิดหนึ่ง <Trustee> <c tama> <none> <c bane>

ตอนนี้คือปีงแต่ละโตให้มันสุกถ้ามันสุกมันจะบ่นเอางายและถ้าจะกินต้นเทียนต้นแรงมันก็อุ้นเลยหนึ่งก็กินได้เลยคลองแท่ใอเฮียงกับบอเลาะนี่กินอะไร แบบคนโชดเลบ้ากาวาป้าอวยแม่คนสิกินหมดเลยนิดกน้อยไม่กินเนี่ยไงอยู่พี่กันกันพูได้ลูกได้เมียได้เต่านี่กินได้อยู่มันบ่คืดลำนั่นบ่บ่กินก็ได้เจ้าโอ้นกนูนสุกเรียบร้อยนี่ปีงไว้อ๋อปีงข้าออิมแต่ที่เทาก็ล้าลายนีุุุ่หกปีงเจ็ดปีง สาว,กวากโตต้ตมนำเพิอมตอนนี้เได้ยกใหญ่ได้ยาไปมุงอื่นกำลังเก็บเครื่องเก็บของเก็บเครื่องเก็บของเรียบร้อยก็เได้จใหญ่ใหญ่ไปนอนมุงใหม่ไปนอนมุงนี้นก็หาก,กินกับพอได้อยู่แต่ม,งมุงใหม่นี่บ้หูว่าตรนแรงกับมืงอื่นเขาเได้ยังเอาพี่นอ้องพีนี้ก็ขอจบไว้เพียงสำนีก่อนก็อื่มวัดขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดแล์กแชร์และกดติดตามให้กำลังใจบุญเฮียนมันตลอดถ้าติดตามในพี่ตัว้พี่น้องบาย